ถ้าใหญ่ลำไปมันเครื่องมันเข้าใน นี่กะ
สองห่อเน้นๆครับ ปึ๊บ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะ ทำอาหารกันจากหัววัวอีกแล้วนะครับผมโอ้นี่พ่อเตรียมเครื่องเตรียมอะไรไว้หมดละ
เตรียมแล้ว
อะไรพ่อวันนี้ เตรียมเครื่องหั่นอะไรไว้หมดแล้วเหรอ
อะไรหมดหมดด้วย
อันนี้อะไรพ่อขมิ้นเหรอ
ขมิ้น
ขมิ้น
สดขมิ้นสด
แล้ววัตถุดิบของเราอะเป็นอะไรพ่อวันนี้
ฮะ นี่เจ้านี่
ฮะ
นี่
นี่เหรอ อะไรพ่อไหน
นี่
แดนแดน
เอ้า
โอ้ย
เอ้ยสมอง
สมองวัว
สมองวัว
โอ้มีเครื่องอย่างนี้มีใบตองอย่างนี้มีสมองอย่างนี้ผมรู้เลยเมนูอะไร
นี่กะ อะไร
แอป <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
งั้นวันนี้เมนูเราก็คือแอปอองอ
แอบบังอ๋อ
หรือว่าแอปสมองนั่นเองนะครับอันนี้ที่พ่อซอยไปก็มีขมิ้นเนาะ
ขมิ้นตะไคร้
วันนี้ใช้ขมิ้นสดนะครับแล้วก็ซอยตะไคร้ตามด้วยโอ้นี่พ่อซอยไปยังไม่ได้ทันบอกเครื่องเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันเครื่องมีอะไรบ้างนะพ่อเนาะ
เครื่องอะ เครื่องมันนะครับผมเครื่องปรุงนี่นะครับเกลือครับชูรสผงถั่วเน่าน้ำมันต้นหอมผักป้อมนะครับกระโชมตะไคร้แล้วขมิ้นนะครับหอมแขกแล้วก็หอมขาวนะครับ
ครับผม แค่นี้เนาะ
นี่ครับ
หั่นตะไคร้กับ
หั่น
ขมิ้นครับผม ตะไคร้กับขมิ้นครับ
ตามด้วยหอมขาวนะครับใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับไว้โขลกนะครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ใส่ชูรสหรอพ่อ
ไม่ใส่เลยแล้วโขลกนะ
เอาโขลกก่อน
นี่ครับประมาณนี้นะครับ
นี่ประมาณนี้ครับผม
ตามด้วยหอมแขกนะครับนี่
ตามด้วยหอมแขกครับ
ปรุงนะครับ
ปรุงรสเลยเนาะ
ปรุงรสเกลือนิดหน่อยนะครับ
ยี่ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ
ใส่ไปหน่อยแล้ว
ใส่อีกนิดหน่อยครับ
นี่เกลือนะครับ เกลือก็ชูรส
ตามด้วยชูรสครับ ต่อครับผม มะเขือเทศเอาเละๆอย่างนี้เลยนะพ่อเนาะ
นี่ค่ะ
พักไว้ก่อนครับ ผักชีนี่เอารากด้วยเลย
เอาเลยมันหน่อย
เพราะมันยังเล็กอยู่ <laughs> ผักชีปลูกเองครับต้นหอมก็ปลูกเองไม่ได้พาไปดูสวนเลยเมื่อกี้พ่อไปเก็บไม่
โอเค
ได้ถ่ายนะพ่อเตรียมของไว้หมดแล้วไง สดสดปลอดสารเลยคุณผู้ชม ต่อไปของจริงแล้วครับพระเอกของเรานี่
เข้า
สมองครับผม สมองวัว
อารมณ์แข็งขนาด
มีดเราคมไง <laughs> มีดคมมากหั่นสมองยังเข้าเลยเนี่ย
เป็นไง
นี่ หั่นเล็กๆอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อีกอ่ะถ้าใหญ่ลำไปมันเครื่องมันเข้าใน อีกอ่ะ
คุณผู้ชมก็รอติดตามนะว่าหัววัวเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
เพราะว่านะชื่อของในกลุ่มเนอะมันหลายเมนูนะ
เนาะหลายเมนูมาก
<laughs> แต่ว่าเขาทำเปลี่ยนนะกันเนาะ
ไม่แต่ละเมนูรสชาติก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
สมองบ้างลิ้นบ้างเงี้ยรสชาติคนละอย่างเลยนะครับ
เหมือนกันเนาะ
เครื่องเยอะๆเลย
โอ้เครื่องเยอะเนี่ยอร่อยเลย
หอมๆตามด้วยมะเขือเทศ
โอ้โห
โอ้ยใบไผ่ใบไผ่ไม่เอาครับใบไผ่ไม่เอาโอ้ยกิ่งไผ่ลมไงวันนี้ลมแรงนะพ่อเนาะ
โอ้มาแล้ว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  รวม เลย
นี่คุณผู้ชม แล้วใบไผ่มันแห้งร่วงลงโอ้ยสวยๆใบไผ่ร่วงสวยนี่มันรู้สึกยังไงวะมันรู้สึกเหมือน
นี่บางไผ่แล้วนะ นี่นี่นี่ นี่นี่ลงมานี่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 
นี่ รู้สึกเบาๆอ่ะเนาะพ่อเนาะ ตอนร่วงอ่ะสวยแต่ตอนกวาด
กัดนะกะพอแล้วกัดเจ้านี่เตรียมไหมว่าอ้าวเท่า
<laughs> นี่ พ่อเพิ่งกวาดเมื่อเช้านี่เองดูดิ มะเขือเทศก่อนครับ
ตามไปต้นหอมผักป้อมนะครับ
ยังมีเครื่องปรุงอีกนะครับ
นี่เครื่องปรุงเอง
อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องปรุงเนาะไม่ใช่เครื่องเทศ
เครื่องเทศนี่นะ
เพราะมันจะทำให้รสชาตินะครับกลิ่นไม่เท่าไหร่ครับ
นี่
ผงถั่วเน่าครับผม
ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยให้รสชาติกลมกล่อม
ปิดท้ายน้ำมันนะครับ
เพื่อไม่ให้มันแห้งนะครับผม
ต่อไปก็โคนนะเขากันนะครับ
คนนะครับ
คนยังกำไดหนึ่ง
อ๋อห้ามคนแรงมันจะเละไงวะ โคลุกให้มันเข้ากันเนี่ยเนาะ
นี่ค่ะ พริกเริ่มใส่แล้วเนาะพริกเนาะโอ้
เฮ้ยไม่
ไม่ไผ่
ไหนพ่อโอ้ไม่กินนะ
ไม่ นี่วะนี่วะ
<laughs> ไม่ร่วงอะไรนะพ่อว่าอะไรเมื่อกี้
พริกอะพริกใส่ก่อน
พ่อใส่ไหมเอาจะใส่เป็นลูกก็ได้พ่อ
จะเป็นลูกก็แล้วนะ
จริงๆถ้าชอบกินเผ็ดหมดก็หั่นๆแล้วก็ตำด้วยก็ได้เนาะแต่นี่ผมไม่อยากกินเผ็ดนะครับ
นี่ครับประมาณนี้นะครับ
แล้วเนาะ
ไหนละ
เรียบร้อยครับผมต่อไปห่อครับ เพราะไอ้ที่เขาขายเนี่ยบางครั้งมีไข่ด้วยนะ
โอ้ใส่ไข่นิด
แต่ของเรานี่แบบอ่อนๆเน้นๆเลยครับ
เขาใส่ไข่เยอะรู้นั่นน่ะ
น่าจะแพงอะเนาะอ่อนๆห่อที่สองครับผม สองห่อเน้นๆครับ
นี่ครับสองแกนนะครับอีก
ปิดท้ายด้วยพริกครับผมกินกับข้าวสวยเนาะ
ก็สวย
หรือว่ากินกับข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวเหนียวก็ได้
ห่อใหญ่ๆหนาๆเงี้ยครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ใช้ไฟแรงไม่เป็นไร
ต้องอีครับ
หนึ่งห่อครับผม
สองแกนใส่ไปเลย
ห่อที่สองครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยสองห่อ
อ๋อสองออกเอาละครับเอาละครับ สุดยอด
สองห่อใหญ่ๆแอปอองอวัว
เจ็บอ๋อ อีกครับ
อันนี้นานไหมพ่อ
ประมาณหมกครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเนาะโอเคครับจริงๆอยากให้สัก10
นั่นค่ะ
นาทีอะหิว <laughs> เดี๋ยวไม่สุกเนาะค่อยๆค่อยๆ
มันได้เลยเนี่ย ต้องค่อย ค่อยๆค่ะ
ค่อยๆย่างไป
อย่างไป พลิกเลย
อันนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
นี่
โอ้ ยกลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
สุดยอดนะครับ
กลิ่นใบตองอ่ะ
โอ้โห
ในเมื่อกี้ว่าพ่อครึ่งชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ด้านนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วผมว่านะ
นะเต้บ่กินบ่
เดี๋ยวยังด้านนี้ยังไม่สุกเลย
อ่ะลูก
รออีกครึ่งชั่วโมงนะพ่อเนาะ
รออะไรรออะไร
เดี๋ยวมาเจอกันตอนสุกเลยครับ
ถ้าเคยกินของอร่อยต้องใจเย็นๆ
ใช่ครับ ดันดันดันได้แล้วเพราะผมว่านะ
โอ้เลยละกินความขึ้นมาโอ้โห
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม
สุกละสุกละ
สุกแล้วเนาะ
นี่นอนละ
ไป
โอ้นี่นะครับ
นะครับ สองห่อเน้นๆครับผม แล้วแกะกินสักหนึ่งห่อ
มือหอกอ่ะ
เอาเพาะเลือกอะห่อไหนดี
โอ้นี้
ห่อนี้นะอันนี้ย้ายมานี่ก่อน ไหนครับแดนแดนแดน
เอาละครับเอาละครับ
โอ้โห ดูไอดูไอคุณผู้ชม ปึ๊บโอ้ดู
โอ้เท่า โอ้น้ำมันน้ำมันฮะ
ร้อนๆเลย
สุดยอดนี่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 
เป็นไงเป็นไง อุ้ยโอ้นี่ไง
โอ้ โห โอ้โห
โอ้ย น
นี่โอ้
ี่ โอ้ยไอนี่ไง
นี่นี่ โอ้
เรียบร้อยครับผม
สุดยอด โอ้ โห
ก็กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
นี่ ออกกันอยู่เนอะ
เป่าก่อนพ่อเป่าก่อนเป่าก่อน ต้องลวกปาก
นี่ครับผมลองจิ้มนะครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โห
อะไรครับ
น้ำลายไหลน้ำลายไหลละ
คำแรกครับผม เป็นไงบ้างครับ นุ่มๆแน่นอนอะละลายในปาก
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด สุดยอด
ยืนยันนะครับผม
เหมาะเตะ
หิวแล้วครับนั่งกินข้าวกับพ่อครับผมมาครับคุณผู้ชมกินข้าวนะครับผม โอ้โหไอพวยพุ่งเลย
เอาเลยเอาเลย ผ่อนขนาดเลย
ร้อนๆมันชิ้นนี้เลย รสชาติเป็นไงพ่อไม่บอกเลย
มัน
มันเนาะ
เนอะมันหอมที่เขาใช้เครื่องเนี่ยมันสุดยอดเนอะเขาขนาดวะมีข้าวเนอะ
หอมมากหอมหอมจริง เอานะครับมา
ข้าวมี ครับเอฟอองโอนะครับ อืม
เคี้ยวนุ่มเลย โอ้ย เพิ่งเคี้ยว
อืม
เครื่องเน้นๆ
นี่ครับ
นุ่มมาก นุ่มมัน
อ๋อสุดยอดเลยนะ เครื่องเขาใส่เยอะนะมันเหมาะเนอะ
ครับ
ถ้าเครื่องเยอะนะมันอร่อยนะ
ดูไอมันคุณผู้ชม
เครื่องเนี่ย
สะใจ
ชาใจ เขาแอบเนี่ยเครื่องเขาเนี่ยใส่เยอะเลยดำทานเนอะ
ครับ มันจะมือ
อืม อืม
เปรี้ยวๆหน่อยมะเขือเทศ
อืม
แล้วมัน
มัน
หอมเครื่องครับหอมมาก
ความเครื่องกินเอาตอง
เวลาแอปมันจะมีกลิ่นตอง
อืม <coughs> เขาแอบมันนะไม่ถึงตองนะ
ยังมีเมนูอีกนะครับผมรอติดตามครับ
นี่นะครับ
<laughs> เมนูจากหัววัวครับ
อืม ยุกเนี่ย
อร่อย พริกจะชิมไม่ได้
อืมต้องเอียเหรอ
นี่อันเนี้ยเป็นก้อนเงี้ย อ๋อนะครับสมองนะครับไม่ใช่ไข่นะครับ
นั่นมาจากไข่เนอะ อ๋อที่เจนะครับเนี่ย ถ้าใส่ไข่มันเตี้ยไปชื่อนะเป็นแอบเป็นมันมีเป็นนี่แหละ
ต้องให้มันเยอะไงพ่อ
นั่น
ถ้าขายแพงมากก็ไม่มีคนซื้อ เขาก็เลยต้องแบบ ใส่ไข่แล้วก็ลดราคาอย่างเงี้ย
เนาะ
ก็เข้าใจเนาะ
แอบออกว่าเนี่ยมีอยู่ก่อน
มีอยู่เต็มแพงแพงแล้วมันได้น้อย
ไม่
เน้นๆ แอบหนึ่งก็อิ่มละ
อิ่มกะ
เยอะนะครับคุณผู้ชม
สุดยอด นี่นะครับ โอ้อร่อยมาก คุณผู้ชมครับกินด้วยกันนะครับวันนี้แอบอ่องๆนะครับ
แอบอ่องอวัว
ถ้าบางคนก็จะมักกะมีเนาะ
ใช่
ครับก็ชอบเนาะ อร่อยสุดยอดอ่อนๆเนี่ย
เพราะมันนุ่มๆไงบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ
มันนุ่มมัน นี่ครับ
เครื่องก็อร่อยเนี่ย
เครื่องด้วย น้ำจิ้ม เอ๊ะบอกว่าเราใส่ไม่ชัวร์ละ เนาะนะเรื่องอื้อจืดอ่ะ
ครับ
กินมีเนี่ยก็
มันดับคาวไง
เนี่ย อ้าว
อร่อย ข้าวอยู่ไหมครับ
เตรียมติเอาครับไม่
ต้มข้าวครับ อย่างนี้เลย โหด้วย
นี่ครับผมเอาละครับ
ดึงเลย มาแกะดูนี่หน่อยครับ เครื่องต้องเยอะๆจริงๆอร่อย เนาะ นี่ อันนี้ก็ร้อนๆเลย โอ้ยดูดิ
อร่อย
โอ้ยมาช่วงเครื่องเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวข้าว
เอาเลย
ห้องเครื่อง ร้อนๆเนี่ย มองอ่ะ
ถ้ามาปรุงเครื่องปรุงมันก็ไม่เยอะหรอกเนอะ
ครับมันนุ่มๆยังไงเนาะบอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะมันนุ่มๆอ่ะ
นุ่ม
นุ่มๆมันๆ
นุ่มมัน นั่นที่บอกว่าแอปดีบอลน่ะคล้ายๆนี่นะ คล้ายๆเนี้ย
ใช่ใช่มันนุ่มมากเลยนุ่ม
นะ เขาแอปดีบอลตัวเขาก็เอี้ยแต่ว่ามันมาจะอ่อนๆเนอะ
รสชาติไม่เหมือนกันแต่ว่ากัดไปมันนุ่มเหมือนกัน
นุ่มเหมือนกัน
ใครยังไม่ได้ดูนะแอปดีบอลไปดูได้นะครับคลิปเก่าครับเป็นแบบยอดอ่อนของบอลอ่ะ
ยอดอ่อน
เพราะว่านุ่มเป็นอย่างนี้เลย
นุ่มเอี้ย
อิ่มพอดีแล้ว พ่อไหมข้าวนี่ไหม
อิ่มละอะไรเนี่ย
เอาเนี่ยนะเอามันนะ
เอานี่หมดเลย นี่ครับ
คำสุดท้ายครับ ชอบอันนี้ร้อนๆอ่ะ ไปใช้นี่หน่อยร้อนๆร้อน
พี่จะบอกพี่เนี่ย
ๆพี่ก่อน โอ้ยพ่อกินไม่หมดลูกเลยนี่เอาใส่ปิดท้ายสักลูกหนึ่ง
อ้าว พอแล้วได้
<laughs> นะปิดท้ายนะพ่อนะ
นี่โอ้ อ้าวเดี๋ยว ของเอาดังนั้น นี่ครับ
มาครับ
ปิดท้ายครับผม
ปิดท้ายครับ
โอ้ท่าน
ผมว่า นุ่ม
ไม่
มาละ <laughs> มาขออีกหน่อย
เอา
ได้คนคำครับ อันนี้
ไหม
เครื่องอ่ะ
มา
เอาเนี่ย นะปิดท้ายจริงแล้วเนาะ
นี่ด้วยนะครับปิดท้ายเจ๊
มาครับ กลับแบบนุ่ม นุ่ม
ทางอีกนะมันมีข้าว
ครับเครื่องเยอะ
เครื่องเตรียมตีในชุดยอดมันนี่
เวลาแอปเนี่ยผมชอบกินตองมันอ่ะ
เนี่ย
มันมีกลิ่นใบตองหอมๆของคุณผู้ชมสุดยอดเลย
ขาดใจ
นี่เก็บไว้ไปช่วงตอนเย็น
ตอนเย็น
เนาะเดี๋ยวข้าวตอนเย็นก็ได้นะโอ้สะใจนะวันนี้
ขาดใจแล้ว
ก็คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามเมนูอื่นๆด้วยนะครับยังจะมีอีกนะ
มีกัน
เมนูจากหัววัวเนี่ยมันมี4เมนูเลยนะครับ
4เมนู
อันนี้ก็เป็น1เมนูในหัววัวนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอปอองอนะครับสุดยอดครับ